เกลือกับพริกไทยเท่านั้นแหละค่ะ อันนี้เกลือกับพริกไทยค่ะเห็นไหมไปหมักข้ามคืน ใส่เยอะๆนะคะ ประมาณ ลูกบอกว่าย่างทั้งตะข่ายไปเลยค่ะ เราเคยย่างนะหมูอันนี้ก็อร่อยนะย่าง กินหมูอีกแล้วทำไมไม่เบื่อย่างหมูกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ <laughs> วันหยุดย่างหมูส้มตำก็เอาอีกแล้วแล้วอยากใส่ซีอิ๊วขาวสักนิดนึง เพราะว่า อยากรู้ว่าสีมันจะเป็นยังไง ใส่เกลือสัก หกช้อนโต๊ะ ล้างใส่น้ำลงไปนิดนึง ตะแกรงมาวางนี่จึ๊บ ใช่ไหมกี่ร้อยกว่า ประมาณสี่ร้อย ห้าร้อยในหมูหมดเนี่ย เพราะว่ามันลดราคาค่ะเราก็ซื้อมาหมักนะ ลดราคามันก็สวยนะดูค่ะ ประมาณ สี่ร้อยขนาดลดราคาประมาณสี่ เกือบห้าร้อยค่ะเนี่ยห้าร้อย หมดสามดูเงียบเหงานะคะ ก็ย่างหมูไปด้วยนะคะ ก็เข้าไปย่าง เด็ดเจ็บ พลิกพลิกจากข้าง เราจะได้เอาปิ้นค่ะปิ้นค่ะบ้านเราเรียกปิ้นเนาะพลิกกลับมาคือปิ้นกลับมาค่ะ อันกลับมาทางนี้แล้วก็เอาเข้าไปย่างเหมือนเดิม เอาเข้าไปย่างต่อค่ะ มาสามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะมา แต่ว่าจะมาอันนี้ก็ไปซื้อมาก็ไปเลือกลูกไม่ค่อยดีอีก มันมีแต่ไม่เป็นไรข้างในมันยังดีอยู่แตงโมค่ะ ก็จะมาผ่าให้ดูด้วยนะ เอาอัน เพราะมันสุกแล้วมันจะไหม้ สุกแล้วค่ะ ดู <laughs> เดี๋ยวให้มันเย็นเราจะมาสับแล้วก็กินน้ำจิ้มกินกับอะไรก็ได้เนี่ยดู สวยมากเลย เห็นไหม เดี๋ยวไปเอาผมขึ้นก่อน แล้วก็ เดี๋ยวมาสับให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาสับให้ดู โอเค หมุนหมุน มันยังร้อนอยู่นะคะ เห็นไหม เห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหม <laughs> มันยังร้อนอยู่ค่ะ วันนี้เป็นนึ่งข้าวเหนียวมา วันนี้เป็นนึ่งข้าวเหนียวมา <laughs> กินได้อยู่ถ้าเอาเป็นราดแต่ว่า ทำให้มันมีน้ำสามเลยนะคะ ดูค่ะ มันจะพูดเลยนะ สุกพอดี เดี๋ยวให้ดูกัน ขยับมาตรงนี้ ก็จะมองไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ ใช่ไหมประมาณนั้น น้ำจิ้มกินกับอะไร หรือแฟนจะราดกับน้ำน้ำราดของเขาก็ได้ เอามาเบียดเบียดกันตรงนี้ ถ้าเราเอานี่ ประมาณนั้นนะสามสามชิ้นนั่นแหละค่ะ เอาให้เบิ้ง โอเค ทางนู้นมันก็ไม่ถูกไม่กรอบเท่าไหร่ แต่มันก็สุก แต่เพราะมันเป็นแบบกลมๆเนาะ มันเป็นตะข่ายลูกบอกว่าไม่ต้องเอาตะข่ายออกก่อนทำย่างทั้งตะข่ายไปนะโอ้ยนะลูกกับพาแบบลูกบอกก็เลยทำไป ก็คง เนี่ยว่านี่มันไม่ค่อยกรอบนี่อ๋อ ฉันนึกว่ามันกรอบ มันกรอบไม่ถึง แต่โอเคช่างมันเถอะค่ะ สุกละ เราจะมาหั่นอันนี้ให้ดู อันนี้ไม่กรอบก็ปล่อยมันไปมันอันช่วงกรอบก็มีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เผลอว่าจะกินกับข้าวสักชอบกินตรงมันมันตรงตรงมันเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยกิน มันติดตรงนี้เอามันมากิน อืมค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะแตกแตกกันนิดนึง มันแซ่บค่ะดู ประมาณนั้นนะ ก็ ดู ดู มันน่ากินน่ากิน ถ้ามาบายเข่าดู ถ้าชอบกินกับข้าวเหนียวชอบกินหนังมันกับข้าวเหนียว แล้ว ให้ลูกกับผัวกิน มันจะนิ่มมากเลยนะคะ ดูค่ะ ให้ดูเนาะ นี่ค่ะอันนี้ยังไม่ได้หั่น เราหั่นค่อยกินตอนหั่นเนาะเดี๋ยวจะหั่นให้ดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วส้มตำเก่า ดูค่ะแล้วก็หมูหมูเนี่ยโอ้ยว่าอร่อยอร่อยแล้วทำไมหมักได้พอดีหมักแบบนี้พอดีเลยค่ะใส่ซีอิ๊วด้วยอร่อย นี่ค่ะกินกับโอ้ย โอเคค่ะ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ